โรงเรียนวัดบางศาลา ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งลาน อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ขับเคลื่อนนโยบาย 10 อ เรียนดีมีความสุข อ1 อาณาบริเวณสวยงาม เป็นหนึ่งใน 10 ของนโยบาย ที่ให้ความสำคัญกับทุกพื้นที่ในโรงเรียน ให้มีความสวยงาม สะอาด และปลอดภัย เป็นปัจจัยด้านกายภาพที่สำคัญของสถานศึกษา ด้านที่ 1 สนามและบริเวณ บริเวณโดยรอบโรงเรียนมีความสะอาดและความปลอดภัย มีขอบเขตบริเวณรอบโรงเรียนที่มั่นคงและปลอดภัย มีการจัดระเบียบการจราจรทางเข้าออก จุดจอดรถเป็นสัดส่วนและปลอดภัย พร้อมป้ายสัญลักษณ์การจราจร สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นในสนาม จัดเป็นสัดส่วนมั่นคง มีระบบตรวจสอบให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีบริเวณสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ เป็นระเบียบสวยงาม และไม่อยู่ในจุดที่ลับตา ด้านที่ 2 อาคารเรียน พื้นผนังเพดานของอาคารเรียน มีความสะอาด แข็งแรง ปลอดภัย จัดวางสิ่งของเป็นระเบียบ เหมาะสม ปลอดภัย และสวยงาม ด้านที่ 3 ห้องเรียน ห้องสมุด สภาพห้องมีความสะอาดเป็นระเบียบ มีการระบายอากาศได้ดี มีแสงสว่างที่เพียงพอ ขนาดของวัสดุอุปกรณ์ โต๊ะ เก้าอี้ มีขนาดเหมาะสมกับนักเรียน เพียงพอและอยู่ในสภาพดี ด้านที่ 4 ห้องพยาบาล ไม่อยู่ในที่ลับตาคน อุปกรณ์ของใช้สะอาด อยู่ในสภาพดี มียาเวชภัณฑ์และวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น จัดเก็บเป็นระเบียบ และยาไม่หมดอายุ มีที่ล้างมือและทำความสะอาดเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ มีเตียงพักแยกสำหรับชายหญิง และมีที่กั้นชัดเจน ด้านที่ 5 ห้องสุขา พื้นและผนังห้องน้ำสะอาด แห้ง หอม ไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขัง โถส้วม อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่นๆ สะอาด ไม่มีคราบ ถังขยะมูลฝอยสะอาด มีฝาปิด จัดให้มีการทำความสะอาด และมีการควบคุมตรวจตราดูแลเป็นประจำ มีน้ำใช้สะอาด เพียงพอ และมีการกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าได้มาตรฐาน ปลอดภัย เพียงพอ ประตูห้องน้ำสามารถล็อกได้เพื่อความเป็นส่วนตัว อากาศสามารถถ่ายเทได้ดี ไม่มีกลิ่นอับชื้นหรือกลิ่นเหม็น มีป้ายห้องน้ำชายหญิง มีอ่างล้างมือในตำแหน่งที่เหมาะสม ด้านที่ 6 โรงอาหาร พื้นเพดานและรอบๆบริเวณ สะอาดไม่มีเศษขยะหรือเศษอาหาร มีการจัดเก็บอุปกรณ์สำหรับใส่อาหารและปรุงอาหารอย่างเป็นระเบียบสะอาดปลอดภัย มีอ่างล้างมือหรืออุปกรณ์ทำความสะอาดมือในพื้นที่บริโภคอาหาร โต๊ะเก้าอี้ที่ใช้นั่งในการบริโภคอาหาร มีเพียงพอ สะอาด ไม่ชำรุด และไม่มีคราบสกปรก มีพื้นที่สำหรับจัดเตรียมอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ถังขยะมูลฝอยอยู่ในสภาพดี มีฝาปิดมิดชิด มีการแยกเศษอาหารจากขยะมูลฝอยประเภทอื่น ระบบระบายน้ำสามารถระบายน้ำได้ดี ไม่มีเศษอาหารตกค้าง มีแสงสว่างเพียงพอในการรับประทานอาหารและการปรุงอาหาร โรงเรียนวัดบางศาลา จัดโรงเรียนให้เป็นบ้านหลังที่สองของผู้เรียน ที่แวดล้อมไปด้วยความสุข ความสวยงาม น่าอยู่ อบอุ่น และปลอดภัย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้สู่ผู้เรียนคุณภาพ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข